โอ้ วันนี้มาเป่าแซกที่เมืองโบราณนะครับ กับชาวแซกทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเกินเป็นร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อเหลืองแบบสีเดียวเฉดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะไปเป่าด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยววันนี้ติดตามว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ เมื่อกี้ซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต่อ เย้ ตอนนี้ได้เสื้อมาแล้ว นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน ทุกคนจะใส่เสื้อแบบนี้กันหมดเลยนะ ก็จะเป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวดูบรรยากาศว่าจะออกภาพออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ สำหรับเพลงที่เราเล่นกันวันนี้นะครับ มีสามเพลง เพลงแรกชื่อเพลงว่าชะตาชีวิต แล้วก็ยามเย็น แล้วก็เพลงโอ้ไอเซนะครับ ตามทำนองที่กำลังเปิดนี้อยู่เลยฮัลโหล นี่คือทีมที่จะไปเป่าแซกโซโฟนนะครับ คนนี้พี่แบงค์
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ โอ้พี่แมนนำไปนู่นแล้วพี่แมน พี่แมนเล่นกับเจนนิเฟอร์คิม นี่พี่แบงค์ก็เป็น conductor เป็นคนเขียนโน้ตครั้งนี้
เขียนโน้ตเป็นคนเรียบเรียงเพลง
อ่า เรียบเรียงเพลงที่นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวฟังเวอร์ชั่นพี่แบงค์กัน <laughs> สามเพลงวันนี้ โอ้ ตรงนี้คือด้านบริเวณที่จัดพิธีนะครับ แต่อยู่ด้านหลังนะ อันนี้ด้านหลัง ให้ดูโบสถ์สวยๆก่อน นี่ แล้วพวกเราก็พักกันอยู่ตรงนี้ นี่ ศิลปินอยู่ตรงนี้ นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยครับ ยืนอยู่ไกลๆหน่อยนะ ให้เขาซ้อมกันจะได้มีสมาธิในการซ้อมกันนี่ น่าจะเป็นคณะขับร้องประสานเสียงนะครับ กำลังซ้อมกันอยู่ นู่นเลยนี่อันนี้คืองานวันนี้นะครับ เป็นงานวันที่ สิบสาม ตุลาคม ณ เมืองโบราณนะครับ เป็นวันเจริญสติเพื่อชาตินะ อ๋อ แล้วของเราเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นี่ไง มุมด้านนี้ก็จะมีโรงทานด้วยนะครับ เป็นโรงทานของพระสิ้นคิดนะครับ จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เอ้า ดีมากๆเลย ได้บุญได้กุศลกันนะครับ นี่
โอ้เจอแดดไม่ไหว
One one two three four baby shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด วิ่งไปนู่นเลย โอ้นู่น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 โอ้โห ตามไม่ทัน กล้องตามไม่ทัน กล้องตามไม่ทัน เอา
เมื่อกี้อังกฤษมันบอกสามนาทีไม่ใช่เหรอ
จับแซกด้วยจับแซกด้วย แซกเท่มาก เอ้ยโชว์จบแล้วเรียบร้อย โอ้โห ฝนมาเลยนะ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศอย่างนี้จะมีเรื่อยๆนะสำหรับ กิจกรรมของ Sax Society เรานะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจของ Sax Society เลยนะครับ พบกันใหม่ คราวหน้าจะไปไหนทำอะไร ติดตามกันมาได้เลยนะครับ